รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันในรูปแบบของการเกษตรนะครับ วันนี้เรามีการสาธิตนะครับการตอนกิ่งผักหวานมาให้ดูนะครับนี่ อ่าก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักผักหวานป่านะครับผักหวานป่าก็คือเนี่ยครับ ปกติแล้วมันจะอยู่ตามป่านะ ชาวบ้านก็จะไปเก็บตามภูเขานะครับแล้วนำมาประกอบอาหารนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแกงนึ่ง ลวกนะจิ้มน้ำพริกนะนี่ ซึ่งมีราคาแพงมากนะ กิโลละ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับถ้ามันหายากๆเนี่ย ดันขึ้นไปถึงกิโลละห้าร้อย นะครับ แล้วก็ นอกจาก จะเป็น พืชเศรษฐกิจนะครับปัจจุบัน ยังสามารถ นำมา ปลูกเองที่บ้าน นะครับได้ด้วยนี่ นี่เมล็ด การขยายพันธุ์มีสองแบบคือแบบใช้เมล็ดนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูต้นที่มันเกิดเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเมล็ดผักหวานนะครับตอนที่ ตอนที่มันสุกแล้วนะสามารถนำไปขยายพันธุ์ หรือว่านำไปปลูก นี่นะครับ หรือว่าจะกินก็ได้นะ อร่อยดีรสหวาน ก็เปรียบเสมือนกับผลไม้ชนิดหนึ่งไปเลย นี่ สุกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม สวยมาก นี่ครับผักหวานที่โตแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ต้นที่มีอายุเยอะๆนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับมีเมล็ด สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะครับนอกจากเราจะขยายพันธุ์แบบ ตอนกิ่งแล้วนะครับเรายังสามารถใช้เมล็ด นะครับลักษณะการปลูก ก็จะมีปลูกตาม ร่มลำไร มีพืช พี่เลี้ยง ด้วยนะนี่ ข้อดีของการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็คือมันจะมีรากแก้ว แข็งแรงกว่ากิ่งตอนนะครับ ไม่ใช่ว่ากิ่งตอนไม่ดีนะ กิ่งตอนถ้าดูแลดีก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่า รากแก้ว ตามธรรมชาติของมันที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ นี่ที่มันทำที่มันที่มันมาจากเมล็ด มันจะมีรากแก้วที่สมบูรณ์ของมันแข็งแรง อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนกิ่งนะครับคุณผู้ชม เอ่อ แล้วก็กิ่งตอนที่เอาไปปลูกแล้ว ว่ามันจะโตให้ผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนพวกนี้ก็คือที่ได้จากเมล็ดทั้งหมดเลย อันนี้ก็ขายเก็บขายได้แล้วนะ ไอ้ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ ถ้าเราไม่ได้เก็บมันก็จะเป็นยอดแบบนี้นะฮะ ยังเหลือให้เห็น ที่เขาขายที่นี่ก็จะประมาณกิโลละสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ แล้วแต่ว่า ถ้ามีการแข่งขันกันสูงมันก็จะลดราคาลง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ ยังถือว่าหายากอยู่นะครับ สำหรับคนที่จะปลูกก็ยังทำตลาดได้อยู่ ยิ่งถ้าคนทำระบบน้ำดีๆนะ สามารถขายได้ตลอดปีนะครับ ตัวนี้ ผักหวานป่า ถ้าเม็ดเม็ดมันสุกนะครับ เนี่ยเราก็เอาไปปอกเปลือกออก แล้วก็เอาไปเพาะเมล็ด เป็นต้นพันธุ์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีที่สองที่เราจะแนะนำก็คือการตอนกิ่งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูกิ่งที่มันมีรากงอกแล้วนะครับ อายุของมันก็คือประมาณสองเดือนจะจะเริ่มงอกรากนะครับ ส่วนถ้าเลยจากนั้นไปก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ว่าต้องการให้รากมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็ดูแลต่อ หรือจะตัดไปปลูกไปเพาะเพาะชำก่อนแล้วค่อยไปปลูกก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์ แล้วก็อุปกรณ์ในการตอนกิ่งก็จะมีขุยมะพร้าวนะ แช่น้ำไว้นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เชือกฟางคัตเตอร์นะครับ ก็ถุงพลาสติกเอาไว้ห่อขุยมะพร้าวนะ เอ่อ คุณผู้ชมนะครับ จะใช้ขุยมะพร้าว หรือว่าใช้ฮอร์โมนเพิ่มเร่งรากนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ในที่นี้ก็คือเราใช้แค่ขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อที่จะให้มันงอกตามธรรมชาติของมันเองนะครับ แล้วก็มันก็งอกราก ตามที่เราต้องการนะครับ เราตอนไว้สองกิ่งนะครับ มันก็ขึ้นมีรากออกมาทั้งสองกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตอนกิ่งให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปดู รากที่มันงอกออกมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไปกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็ไปดูรากที่ มันเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่เราตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราตอนช่วง ข้าม ข้ามฤดูนะครับ ก็คือปกติแล้วเขาให้ตอนช่วงหน้าฝนนั่นแหละ นะหน้าฝนมันจะงอกราก มีเปอร์เซ็นต์งอกรากดีที่สุดนะ หน้าฝน จนถึงเลยต้นหนาว นะ ระยะเวลาในการงอกก็คือหนึ่งอ่าสองเดือนนะครับสองเดือนเต็ม สองเดือนกว่าด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดออกมาให้ดูเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ มันงอกรากพร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วแหละ อ่า เนี่ยให้ดูรากนะ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ด้านนี้อีกนะครับ ลงมาข้างล่างอีก เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไป เพาะชำ ไว้รอปลูกต่อไปนะครับหรือว่าจะนำไปปลูกเลยก็ได้นะครับถ้าเรามั่นใจว่าเราจะดูแล เรื่องการ ให้น้ำนะครับเพื่อที่จะให้มันรอดนะครับ ตอนที่เราไปปลูกเราจะต้องมีต้นไม้พี่เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะปลูกแบบไหนนะ ในที่นี้เราปลูกใต้ต้นลำไย นะครับมันก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ต้นตะขบ หรือว่ามะขามเทศ นะครับที่ที่เห็นประสบความสำเร็จกันนะก็คือต้นตะขบนะแถวนี้นะโซนกาฬสินธุ์ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะเขาจะใช้ต้นตะขบเป็นพี่เลี้ยงก็คือพวกนี้มันชอบ แดดลำไรมันไม่ชอบแดดโดยตรงนะครับแล้วก็รากของมันเนี่ย ต้องการพืชพี่เลี้ยงที่จะชอนชัยให้ออกซิเจนในดินนะครับ มันก็เลยต้องใช้พืชพี่เลี้ยงช่วยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูอันที่สอง อันที่สองก็ เนี่ยรากรากมันจะอยู่ แถวแถวข้างล่างเลยนี่นี่ อันนี้คือมันนานเกินไปแล้วจริงๆเราต้องตัด ตัดไปเพาะชำไปปลูกต่อได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเรารอ รอที่จะ มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับมันก็เลย อยากให้มันออกเยอะๆนะครับ โอเคนะครับกิ่งตอนที่เหมาะสมก็คือประมาณนี้นะนี่ ไม่ได้วัดขนาดนะให้กะเอาดูตามสายตานะครับก็คือประมาณนี้นะครับไม่อ่อนจนเกิน ไม่อ่อนจนเกินไปและไม่แก่จนเกินไปครับนี่ โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนเลยครับไปกันเลย สำหรับวิธีเลือกกิ่งที่เราจะตอนนะครับก็คือเลือก กิ่งที่มันตั้งฉากจะดีที่สุดนะฮะหรือว่ามันเอียงเนี่ยก็ให้มันเอียงน้อยๆนะครับเพราะว่า ลักษณะการเจริญเติบโตของมัน มันก็จะ ดีกว่านะครับ ต้นที่มันเอียงเอียงอะนะ อ่าเหมือนเหมือนกิ่งตอนตัวอย่างเมื่อตะกี้นะครับมันจะตั้งฉากนะครับ เก้าสิบองศาเลยแนวแนวดิ่งทั้งทั้งนั้นเลยอันนี้เราจะลองตอนแบบเอียงๆดูนะครับ โอเคเราจะใช้เฉพาะขุยมะพร้าวแล้วก็ เชือกฟางแล้วก็ คัตเตอร์นะครับในการตอนกิ่งในครั้งนี้นะครับเราจะไม่มีฮอร์โมนมาร่วมด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องทำเพื่อธุรกิจนะครับเพื่อ เพื่อขายจำหน่ายอะไรเงี้ยเขาต้องใช้ฮอร์โมนเร่งนะครับเพื่อให้รากมันเกิดเร็วขึ้นนะครับส่วนเราขยายพันธุ์แบบวิธีธรรมชาติบ้านๆนะฮะเราใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวโอเค มาลุยกันเลยนะครับ ในส่วนที่เราจะควั่นนะก็คือเนี่ยประมาณ ตรงนี้นะครับตรงนี้พอดี ใต้ตา เราก็สังเกตดูว่าตรงไหนมันมีตา น่าจะเป็น น่าจะเป็นจุดนี้นะจุดนี้ เดี๋ยวเราจะควั่นตรงนี้นะครับแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็ขูดท่อน้ำเลี้ยง นะครับ ขูดท่อน้ำเลี้ยงแล้วก็ เอา ขุยมะพร้าวมาประคบแล้วก็มัดหัวท้ายแค่นี้ครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วก็รออีกสองเดือนมันก็จะงอกราก นะครับเหมือนตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ ที่มันงอกรากเรียบร้อย อันนี้ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ที่เราหมายไว้คือตรงนี้นะ ใต้ตา ระยะก็ประมาณ ถ้าจะวัดก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วอ่ะนะ ประมาณนี้นะ เราก็ไม่ได้วัดให้ดูนะ แต่ว่ากะกะเอานะครับ พอประมาณ เราก็บาก บากให้รอบๆนะครับ เฉือนตัดให้รอบๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเหมือนกัน ประมาณนี้ เราจะตัดท่อน้ำเลี้ยงมัน อ่า ให้มัน ให้มันหาท่อน้ำเลี้ยงใหม่ก็คือ ผ่านขุยมะพร้าวนั่นเอง บังคับให้มันเกิดรากนะครับ แล้วก็กรีดออกมาธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แกะเปลือกออกครับ เห็นไหม มองเห็นอยู่นะ เหมือน เหมือนเราจะหมุนกล้องเพิ่ม ตรงนี้นะ ถ้าเอาเปลือกออกก็น่าจะเห็น ในขณะที่เราทำอยู่เนี้ย ฝนกำลังจะตกนะ <laughs> ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่านะอ่า หลังจากที่เอาเปลือกออกแล้วก็ขูดท่อน้ำเลี้ยงออกนะครับ ไม่ต้องขูดให้มัน มันเป็นแผลนะ ขูดให้มัน ขูดให้มัน อ่า มัน มันไม่สามารถส่งลำเลียงอาหารได้แค่นั้นเองเราจะขูดจากบนลงล่าง เพื่อไม่ให้ส่วนที่มันจะงอกรากอ่ะมันช้ำนะ ขูดให้รอบๆเลยครับ นี่ ถ้าเราขูดไม่ ไม่รอบเนี่ย มันก็จะไม่งอกราก มันก็จะเกิด ต่อท่อน้ำเลี้ยงใหม่ ก็เหมือนกับ มันเอาตัวรอดอ่ะ แต่ถ้าเราขูดท่อน้ำเลี้ยงออกให้หมดเนี่ย มันจะไม่มี ท่อลำเลียงอาหาร มันก็จะเกิด รากขึ้นมาเพื่อที่จะ หาอาหารไปเลี้ยงส่วนข้างบน แต่ถ้าเราไม่ขูดออกเนี่ย มันก็จะลำเลียงจากตรงนี้ขึ้นไป เพื่อจะเลี้ยงลำต้นต่อ มันก็จะไม่งอกรากใช่ไหม ถ้าเราขูดไม่ไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องขูดให้หมด ขูดเบาๆนะครับ อย่าให้มันเป็น ช้ำเป็นแผล อันนี้ เป็นพื้นฐานนะครับ ใครที่เรียน มัธยม มหนึ่งมสองเนี่ยน่าจะผ่านจุดนี้ไปนะมหนึ่ง สอง สามนี่ละมั้ง มันเป็นวิชาพื้นฐาน ใครๆก็ต้องได้เรียน การขยายพันธุ์พืชแบบตอนกิ่ง อ่าหลังจากที่เราแน่ใจว่าเราขูดออกหมดแล้วนะครับนี่ ขูดออกหมดแล้วนะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมขุยมะพร้าวนะครับเพื่อที่จะเอามา ห่อตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็น อาหาร เป็นอาหารให้ กิ่งผักหวานของเราที่เราจะทำการขยายพันธุ์ต่อไป ขุยมะพร้าวเราก็จะแช่น้ำไว้ค้างคืนไว้นะ แล้วก็ เราก็จะใช้ไม่เยอะนะ มันจะมีปัญหา อ่าถ้าใครไปตอน ในฤดูแล้งนะ มันก็จะมี เอ่อขุยมะพร้าวเราแห้งใช่ไหมนานๆไป เราก็สามารถใช้เข็ม สริง ใส่น้ำแล้วก็เอามาฉีดหรือว่าจะใช้ฟอกกี้ก็ได้ ฉีดน้ำเข้าไปในขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวก็อย่าให้มันเปียกมากนะ ให้มันพอหมาดๆนะครับ เราบีบน้ำออกนะ ให้มันหมาดๆ เพราะถ้าเกิด มันแฉะเกินไปเดี๋ยวรากมันเน่า นะครับ มันจะอยู่ได้ด้วยความชื้นพอดีพอดี ไม่ชื้นมากเกินไป อันนี้เรา เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครทำเป็นอาชีพเป็น ธุรกิจ มันก็จะ ต้องต้องทำให้มันสวยๆนะครับ เพื่อ เรียกว่าอะไรให้มันดูดี เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ว่า เราทำแบบนี้ เราทำแบบนี้นะมันไม่สวยนะแต่ถ้าเราทำถูกวิธีมันก็เกิดรากได้ นี่ โชว์ให้ดูอีกรอบ <laughs> เนี่ยครับ นะ มันโฟกัสที่หน้านะเราต้องเอาอันนี้มาบังหน้าเราไว้ นี่ โอเค เมื่อเราได้ขุยมะพร้าว กะว่ามันจะพอดีแล้วนะ เราก็เอามาพัน รอบตรงนี้ดู เราจะใช้วิธีผ่าผ่ากลางเอานะครับ เมื่อเรา พอเหมาะแล้วนะกะว่ามันโอเคแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็จะกรีดตรงกลาง กรีดตรงกลางแล้วก็มัดหัวท้ายจบ ใครจะไม่กรีดก็ได้นะแล้วแต่นะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ อันนี้เราถนัดแบบนี้นะ เราก็เอาใส่ในถุงแล้วเราก็จะกรีดกรีดถุง แล้วก็เอามาประคบ แบบนี้ มองเห็นไหม ถ้าจะให้ดู แบบนี้ก็คือ เนี่ย รอยบากของเราจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาประกบ ซึ่งเรากรีดถุงไว้แล้วตรงนี้ แล้วก็เอาประกบเข้าไปด้านในให้ ให้ขุยมะพร้าวมัน โอบ แผลที่เรา ทำไว้อะนะ นะครับประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเชือกฟางมามัดหัวท้ายครับเป็นอันว่าเสร็จ ตัวนี้ต้องทิ้งไว้ให้แห้งสนิทก่อนนะ แผลมันตรงนี้ หลังจากที่เรากรีด กะว่าให้มันแห้งสนิทนะครับอย่าให้มันเปียก เพื่อที่จะไม่ให้ มันกลับมาฟื้นคืนชีพ ให้มันเกิดรากให้เรานะ เราจะใช้วิธีง่ายๆประมาณนี้แหละ คุณผู้ชม เราทำแค่นี้ปุ๊บเราก็ได้รากเออได้ต้น ผักหวานมาปลูกเพิ่มแล้วนี่นี่ เอาข้างบนก่อนละกัน เราก็ในส่วนข้างล่างนะครับเราก็มัด มัดแน่นๆนะอย่าให้มันหมุนได้เพราะว่า ถ้าเกิดมันเกิดรากแล้วถ้าถ้าอันนี้มันหมุนได้รากมันก็จะขาด มันต้องมัดแน่นๆฝั่งนี้ โอเคเรียบร้อย เราได้กิ่งตอนเพิ่มมา หนึ่งกิ่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอดูสองเดือนนะครับ มันก็จะงอก งอกรากนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่ากิ่งตอนนะครับ ที่ได้จากการตอนกิ่งแล้วนำมาปลูกมันจะได้ผล เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือกิ่งตอนนะ นี่ได้จากกิ่งตอนนะครับ มันก็ ให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับนี่ ซึ่ง ช่วงหน้าแล้งหรือว่าต้นฤดูที่มันออก ราคาแพงเลย ประมาณกิโลละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นอาหารทางภาคอีสานนะที่เขานิยม รับประทานนะครับก็คือแกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอื่นๆนะครับ ลวก จิ้มกับ น้ำพริกหรือว่านึ่งนะครับก็แล้วแต่ สารพัดเมนูนะครับแล้วแต่ใครจะไปทำนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือต้นที่ได้จากการตอนกิ่งนะนี่ ก็จะเป็นต้นนี้ ทุกต้นเลยนะครับ ตรงเนี้ยที่ปลูกตรงนี้ก็คือได้จากกิ่งตอนนะครับ เนี่ย ระยะเวลาการปลูกนะครับอันนี้น่าจะประมาณสามปีละ นะครับนี่ หลังจากตอนกิ่งใช่ไหมเอามาปลูกปุ๊บ มันก็พร้อมที่จะ ให้ผลผลิตเลยแต่ว่าเราต้องดูแลดีๆนะครับ นี่ครับ ยอดสามารถเก็บขายได้เลย อันนี้ก็คือต้นที่ ต้นที่เป็นกิ่งตอนนะครับ อืม นะครับยอดอ่อนมัน ที่ ลูกค้าต้องการนะครับก็คือยอดประมาณนี้นี่ ผักหวานป่านะครับ ซึ่งเรานำมาปลูกที่บ้านนะครับเพื่อ บริโภคและจำหน่าย นะครับนี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากคลิปนี้ ท่านคุณผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด แชร์ให้กับญาติๆของท่านนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการนำไปต่อยอดหรือว่านำไป ทำเองที่บ้านนะครับเพื่อที่จะ เป็นอาชีพหรือว่าจะ ปลูกไว้เพื่อรับประทานเองนะครับบริโภคเองที่บ้านก็สามารถแชร์ให้กับญาติๆของท่านได้นะครับมีประโยชน์นะครับ วิธีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย